สวัสดีครับพบกับช่อง MaNekoHobby นะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งเล่นเกมปลูกผักโดราเอมอนของเครื่อง PS4 นะฮะ เนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์เจ๊งนะฮะ ก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะ ก็จะมาเริ่มใหม่แล้วก็บอกเทคนิคช่วงเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าช่วงแรกของเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องใช้ความอดทนสูง แล้วก็พูดตรงๆก็คือน่าเบื่อด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วงเริ่มต้นของเกมเนี่ยมันยาวมากครับ ประมาณเกือบ 20 นาทีได้นะฮะอันนี้ผมก็ข้ามมาหมดละนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มปลูกฟาร์มละ นี่นะฮะทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลยนี่ นะฮะ เสียดายไหมก็โคตรเสียดายครับนะฮะเล่นไปเกือบ100 ชั่วโมงแล้วอันเก่าโอเคไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็เคลียร์พื้นที่ก่อนเลยเดี๋ยวเพิ่ง ของที่ต้องใช้นะครับ ขวาน ค้อนอ่ะ วันแรกคงยังไม่ได้ปลูกมั้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูครับถ้าเวลาพอนะ เคลียร์พื้นที่ก่อนฮะ วันแรกเคลียร์พื้นที่เพื่อทำฟาร์มนะยากเก็บเลยนะเอาไปขาย กิ่งไม้เราก็เก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำ ต่อเติมบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องขายนะฮะกิ่งไม้ โอเคแค่นี้คงพอมั้ง อ่ะกระเป๋าเต็มแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะนี่เอามาเก็บของนะฮะอันไหนยังไม่ใช้ก็เก็บไปก่อนเลยเคียวไม่ใช้แน่นอน อันนี้ยังไม่ใช้ อันนี้ยังไม่ใช้เก็บไปก่อนอันนี้เก็บ อันนี้ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว3 โมงเข้าเมืองนะอันนี้เก็บ ถ้าหญ้าก็เอาไปให้ชาวเมืองได้นะครับช่างมัน <laughs> เพื่อเพิ่ม ความสัมพันธ์นะฮะ เก็บไปก่อน เอาจอบดูดิว่าจะทันปลูกไหมเดี๋ยวลองดู ว่า รีบปลูกสตรอเบอรี่ครับแล้วก็เอามาดำเงินได้ พวก AI ก็คุยกับมันได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์นะฮะคุยกับมันไปก่อน เคลียร์กระเป๋าให้ว่างด้วยนะครับตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ เคลียร์อันนี้ขาย โอเคเดี๋ยวเราเข้าเมืองครับไปเอาไอเทมด้วย เอาหญ้าไปหน่อยก็แล้วกันเอาไปให้ชาวเมือง <laughs> โอเค แมลงก็ยังจับไม่ได้อ่ะอันนี้คุณป้าขายของให้ไปเลย
ありがとう。
ถ้ามันไม่ขึ้นคำว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ให้หมดอะนะฮะเปิด3 โมงเดี๋ยวรอป้าเขากลับมา ผมข้ามเลยนะฮะ อันนี้ร้านขายข้าวนะครับก็สามารถมาซื้อของ พวก ผลผลิตอะไรได้อ่ะเนี่ยถ้าเหงื่อตกคือมันไม่ชอบไอซูเนโอะให้มันไปยาก <laughs> ขอของที่ดีกว่านี้ นะอ่ะฮะ มันจะขายพวกสูตรอาหารด้วยแต่ตอนนี้คือมันยังไม่จำเป็นฮะเพราะว่าเราเอาเงินไปอัพอย่างอื่นก่อนดีกว่านะฮะ อาหาร ก็ขายแพงนะฮะแรกๆเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ก็พวก ผลผลิตก็คือซื้อเอาไปทำไอเทมอีกทีหนึ่งนะฮะทำอาหารอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ทำอาหารเราต้องทำห้องครัวก่อนนะฮะถ้ายังทำห้องครัวก็ยังทำอาหารไม่ได้ก็คือขยายบ้าน วิ่งแนะนำตัวเองก่อนฮะอันนี้บ้านช่างเหล็ก ข้าม นะช่างเหล็กก็เอาไอเทมมา อัปเกรดนี่นะฮะอัปเกรด เมื่อกี้มีเหลืออะไร ยาไม่มีละโอเคช่างมัน อันนี้
どうも。
นายก ตารางข้อมูลนะครับก็คือสามารถเช็คสภาพอากาศได้ นะฮะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ไม่มีฝนนะฮะอันนี้อยู่ในฤดูใบไม้ผลิไม่มีฝน แนะนำตัวเองกัน นะ ก็มาซื้อยากับ
今日はどうしたんだい？
นะฮะมาซื้อยาคุณหมอนี่นะฮะ ซื้อไปเลยก็ได้ฮะมันต้องใช้ ทุกวันนะครับคือยา200เนี่ยมันจะซื้อได้แค่วันละขวดเราก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับมันจะเพิ่มแบบว่าสุ่มนะแต่ถ้าจะเอาแบบเติมพลังเลยก็คืออันเนี้ย1,200แบบเต็มเลยพลังกาย อันนี้ผู้ช่วยหมอ เมื่อกี้เห็นมีผึ้งอยู่นะครับถ้าเราซื้อที่จับแมลงแล้วก็ต้องไปจับผึ้งด้วย นะครับเพราะว่าผึ้งเอามาทำน้ำผึ้งได้ ผึ้งเนี่ยจะมีแค่ฤดูใบไม้ผลินะครับ โอเค
いらっしゃい。
มา ต้องเอาของ
いらっしゃい。
นี่ ก็คือตอนนี้ถ้าเราเริ่มเล่นเกมใหม่อะครับมันจะมีไอเทมพิเศษที่ให้โนบิตะได้เลยนี่คือ2ชิ้นนี้ นี่นะฮะ ก็กดรับ นี่ฮะ
あら。
แล้วก็เหมือนเป็นไอเทม
うん。
quest แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาไปให้แทน
ありがとう。
กดข้าม
それより。
ไม่ดู <laughs> โนบิตะเด็กดีครับไม่ดูโอเค โดราเอมอนเอาของมาให้ก็คือของวิเศษนะครับแต่ว่ามันใช้แล้วก็จะหมดไปเลย นี่ฮะโดราเอมอนอยู่ที่หน้าบ้านพอดีโอเค นี่ฮะ โอเคหมดละ ของที่โดราเอมอนให้มาอันนี้นะฮะเป็นของวิเศษนะครับก็คือ ทำให้ตัวเองหายเหนื่อยเลยนะครับเพิ่มพลังนั่นเองแล้วก็อันนี้ก็คือปลูกเสร็จก็ใช้ไอ้นี้ปุ๊บ ผลผลิตก็จะเกิดขึ้นมาเลยนะฮะแต่ผมจะไม่ใช้เก็บไปก่อนเก็บเก็บเก็บ เล่นแบบงกฮะ เล่นแบบผมนี่คือเล่นแบบงก เก็บทุกอย่าง มาเอาผลผลิต
いらっしゃい。
ไม่เอาผลผลิตเอาอ่ะเนี่ยฮะเอาชุดผักฤดูใบไม้ผลิ นะฮะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเริ่มเล่นเกมใหม่อ่ะมันจะให้ชุดนี้มาได้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวเกมก่อนหรือเปล่านะมันถึงจะได้นะ โอเคกดรับ
あら。
โอเคครับ แล้วก็คุยกับลูกสาวครับ นี่นะ ก็คือ เรากดเอาของกับแม่เขาก่อนแล้วก็มาเอาผลผลิตกับลูกสาว นี่ฮะ ก็จะ save เงินได้อย่างเยอะเลยนะฮะ save เงินได้มากที่สุดเลย
いらっしゃい。
โอเคแล้วก็ อันนี้นะฮะแนะนำให้ซื้อเหมือนกันนะครับที่จับแมลงนะเพราะว่าเวลาเราจับแมลงปุ๊บเราก็เอาแมลงพวกนี้เนี่ยเอาไปให้กับชาวเมืองเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ได้ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อของอะไรพวกนี้เลยนะฮะไม่ต้องซื้อของเพื่อเอาไปให้นะฮะเราจับแมลงให้อย่างเดียวแป๊บเดียวความสัมพันธ์มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เล่นแบบงกๆฮะ <laughs> โอเคกลับเมืองฮะให้กลับฟาร์มแล้ว โอเค4 โมงแล้ว โดเรมอนเริ่มมารอของแล้ว อย่าเพิ่งหาของใส่ก่อนเดียวฟาร์มเงินไปด้วย ประตูวิเศษอะไรก็ไม่มีนะตอนนั้นผมเล่นไปไกลแล้วได้ของวิเศษเยอะละ <laughs> คือเสียดายมากครับโอเค ไม่ไรเริ่มใหม่ บนรอบบนกันแล้วกัน อ๋อเนี่ยช่างไม้ เดี๋ยวจะ6 โมงแล้วต้องกลับฟาร์ม หญ้าน่าจะได้ประมาณ1เหรียญถ้าจำไม่ผิด <laughs> ขายไปฮะช่วงแรกต้องการเงิน หน่อไม้ขายโอเคไอ้พวกนี้เราไม่ขายนะเดี๋ยวเราปลูกเลย โอเคปลูกสตรอเบอรี่ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ขึ้นทัน เพราะว่าพอปลูกสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยมันเก็บครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะงอกผลผลิตรอบใหม่ให้เราด้วย โอเคต่อมา มันก็รู้สึกจะขึ้นหลายรอบปลูกมันเลย โอเคโนบิตะเริ่มเหนื่อยนอนครับก่อนที่ วินาทีจะไปที่30เรานอนฮะเพื่อที่จะได้เพิ่มพลังนะครับ นี่ฮะเพราะว่าถ้านอนตอนที่วินาทีไปที่31ปุ๊บมันจะไปเริ่มที่ชั่วโมงใหม่นะฮะอันนี้เราเริ่มให้เรานอนก่อนที่30วิแล้วก็นอนเพื่อเพิ่มพลัง
よっと。
นี่ฮะพลังก็จะเป็น30 เลย จะ30นอนนี่ฮะ แบบเนี้ยสลับไปนะโกง
よっと。
แล้วพลังก็จะเพิ่มขึ้นมานี่ ประมาณ10หน่วยมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะ เพิ่มประมาณ10หน่วย27ตอนนี้11นะฮะเดี๋ยวนอน
よっと。
นี่ฮะ เนี่ยฮะ10หน่วยนะครับก็จะฟื้นมา10หน่วย ต้องใช้ให้คุ้มฮะ1วัน <laughs> เดือนแรกนี้คือจะเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากฮะต้องแบบอดทนมากเพราะว่ากว่าจะทำอะไรได้ลงตัวนี้ใช้เวลาครับ <laughs> โอเคนอน หัวไชเท้าใช่ป่ะ อันนี้มันจะขึ้นไว ปลูกไปเลยก็ได้ ก็คือนอนได้ถึงแค่เที่ยงคืนนะครับอันนี้จะนอนไม่ได้ละมันต้องไปนอนที่บ้านนะฮะ ถ้าเราใช้พลังจนหมดเหลือศูนย์เนี่ยโนบิตะจะน็อกแล้วก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะครับในวันใหม่ตอนเที่ยง นะ โอเคตอนเที่ยงคืนแล้วเก็บของ เดี๋ยว เข้าไปสำรวจในเมืองตามป่ากันฮะ นี่ฮะอันนี้เหมือง ถ้าเข้าเหมืองปุ๊บเราก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ฮะได้จอบ ไม่ใช่จอบดิอิเตอร์ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องสอน
ううん。
ไม่เป็นไรข้าม นี่ดอกไม้เก็บให้หมด เก็บ นางฟ้ายังไม่มา ข้ามไปก่อน ทางลับเนี่ย อันนี้ ที่อยู่ของนางฟ้านางฟ้ายังไม่มาต้องทำอีเวนต์คุยเพิ่มความสัมพันธ์กับชาวเมืองนะฮะ ไม่มีอะไรตอนนี้ยังไม่มีอะไรโอเค อันนี้ทางที่จะไป หน้าผาสูง โอเคอันนี้มีผลไม้ฮะให้เราเก็บ มันจะเกิดใหม่ทุกประมาณ 2-3 วันนะฮะพวกผลไม้พวกเนี้ย แต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ละจุดด้วยนะฮะมันจะไม่ซ้ำกันแต่ละจุด อันนี้เป็นที่เจอพวกผู้พิเศษนะ ผู้พิเศษในผมจะต้องได้
ชายหาดก็จะมีพวกของให้เราเก็บ ของผมใกล้เต็มยัง เหลืออีก3ชิ้น อ่ะเก็บไปแล้วกัน จดหมาย ทุกวันจะเปลี่ยนนะข้างใน อ่ะมาเอาผลไม้ด้วย ส่วนใหญ่พวกนี้ผมก็จะเก็บไว้นะฮะไม่เคย แรกๆก็อาจจะมีขายบ้างครับแต่ก็จะเก็บไว้เผื่อเอามาทำไอเทม อาหารอะไรพวกนี้ กลับไปไม่ทันตี 5ละอ่ะไหนแวะบ้านมันดิ เข้าไม่ได้ละ <laughs> โอเคไม่เป็นไร5 วิ เอ้ยทันดิเอ้าไม่ทันเหรอ นิดเดียวเอง โอเคครับนอน เอ้าเฮ้ยจะไปกินไอ้บ้าเอ้ย <laughs> นอนโอเค ต้องระวังฮะผมอาจจะเป็นบ่อย
おやすみ。
กด ไอเทมที่ว่าเป็นไอเทมอาหารเนี่ยแล้วพอจะกดสำรวจปุ๊บมันไปกินนะฮะก็ระวังนิดนึงนะครับ โอเคเนี่ย อันนี้พลังจะเต็ม100เพราะว่าถ้าเรานอนช่วง4 ทุ่ม5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ยแล้วพลังตอนนั้นเนี่ยถ้าพลังเรา น้อยอ่ะ แล้วมันจะตื่น6 โมงเช้าพอมันตื่น6 โมงเช้าเนี่ยพลังมันจะไม่เต็ม100ครับแต่ถ้าเรานอนดึกช่วง ตี 4ตี 5อะไรเงี้ยพลังมันจะเต็ม100แล้วก็มันตื่น9 โมง ช่วงแรกๆก็เนี่ยทำแบบนี้ครับก็คือเก็บของตามป่าแล้วก็มีเวลาก็มาเก็บเคลียร์พื้นที่ในฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวผมก็เก็บพื้นที่ต่อโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านที่เล่นนะครับ